คือปัญหา ของที่นี่นะครับ เรื่องน้ำเรื่องใหญ่เลยนะครับ พี่น้องประชาชนไม่มีน้ำใช้ ไม่มีน้ำเพื่อการเพาะปลูกอาชีพ ไม่มีอาชีพ ไม่มีงานทำไม่มีการศึกษา นั้นผมเข้ามาบริหารที่เนี่ยตั้งแต่ตอนต้นเลยเมื่อปี 48 ก็รวมแล้วมา 20 ปีปีนี้ ครับผมนายกิตภพเฉยฉ่ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับจากสภาพปัญหาของอบต.ทับน้ำแห่งนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดารน้ำท่วม ไม่มีน้ำใช้ซ้ำซากนะครับ และพื้นที่เราเนี่ยขาดน้ำนะเราจึงเริ่มจับงานน้ำเลยบริหารจัดการน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้ต่อพี่น้องประชาชน หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็มองว่าที่เนี่ยมันแห้งแล้ง มันกันดารมาก ต้นไม้บริเวณนี้ไม่มีเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในทุ่งเนี่ย เราก็จึงมีนโยบายว่าสร้างเมืองสีเขียว เมื่อเรามีน้ำมีแผ่นดินแล้วเนี่ย เราจะสร้างเมืองสีเขียว เพื่อสร้างความร่มเย็นร่มรื่นให้กับพี่น้องประชาชนเรา
ครับผมนายบุญเชิดแจ้งใจ เป็นประชาชนหมู่ที่ 4ตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็เห็นดีด้วยกับหน่วยงานครับเพราะว่าโครงการปลูกเมืองสีเขียวเนี่ยการปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่างซึ่งอบต.ทับน้ำเนี่ยได้นำร่อง เข้าสู่ชุมชน ก็เห็นดีว่าการปลูกป่าเนี่ยจะเป็นแหล่ง ปัจจัย4ของ ชีวิตมนุษย์เราที่จะสามารถให้ในเรื่องของอาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรค ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ ปัจจุบันก็ปฏิบัติอยู่แล้วก็เห็นว่าหน่วยงานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ก็ยินดีที่เข้าร่วมโครงการครับ
ค่ะ ชื่อโสภีแก้วเฉลิมทองค่ะ ผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ Low Carbon City นะคะ ในส่วนของกิจกรรมคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ เพื่อการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขององค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำค่ะ คาร์บอนเครดิตอะค่ะ เป็นนโยบายของผู้บริหารนะคะ ท่านนายกให้เจ้าหน้าที่อบต.อะค่ะ ศึกษามาประมาณ 2-3 ปี แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ พอเราโทรไปที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกอะค่ะ ก็ให้เราศึกษาจากในเว็บไซต์ให้ลิงก์มาอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนดำเนินโครงการนะคะ ในส่วนของภาคประชาชนนะคะอบต.ทับน้ำก็มีการจัดเวทีสื่อสารกับประชาชน มีการชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการทำโครงการ ซึ่งในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะมีความชัดเจนในเรื่องของผู้เข้าร่วมโครงการอยู่แล้ว เพราะว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะเป็นภาคประชาชนที่เข้าร่วมโครงการสร้างเมืองสีเขียวที่ทางท่านผู้บริหารได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่มีความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการ โดยในการสื่อสารจัดเวทีสื่อสารในวันนั้นนะคะ เราได้แปลงที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย 40 แปลง เป็นแปลงของภาคประชาชนเนี่ย 37 แปลง แล้วก็มีพื้นที่สาธารณะอีก 3 แปลงค่ะ ต้นไม้ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดก็ 14,258 ต้น
ทางอบต.เนี่ยเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลง ใน ทางลบ โดยเฉพาะอากาศเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วก็มี ฝุ่นละอองที่เรียกว่า PM 2.5 เนี่ยเกิดขึ้นหลากหลาย ทางหน่วยงานก็มีแผนที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้เกิดการลดน้อยลงไป ก็ เร่งให้มีการรณรงค์ในเรื่องของการปลูกป่าครับ
ในส่วนของการทำงานถือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆนะคะ ปกติถ้ามีหน่วยงานเข้ามาทำมหาลัยอื่นก็จะมีเจ้าหน้าที่จากทางมหาลัยลงมาทำแล้วเราก็จะเป็นคนให้ข้อมูล แต่ของนวมินทร์คือให้เราลงสำรวจชุดข้อมูลด้วยตนเอง คิดชุดรูปแบบข้อมูลด้วยตนเอง ตรงนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งนวมินทร์แล้วก็ทางทีมโค้ชที่ราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะที่ ให้ มีความพร้อมทั้งด้านเวลาและก็องค์ความรู้ที่จะสนับสนุนหรือปรึกษาอะไรได้ตลอดเวลาค่ะในทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
และประชาชนก็เห็นด้วยโดยการนำพันไม้ไปแจกประชาชนมั่งไปปลูกป่าหลังบ้าน สวนหลังบ้านถึงเขาจะพื้นที่ไม่มากแต่พื้นที่ในหลังบ้านเนี่ยสามารถปลูกได้10ต้น20ต้น30ต้นเนี่ยมันก็เป็นป่านั้นเราให้ความคิดว่าต้นไม้ต้นเดียวเป็นผืนป่าไม่ได้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยรวมๆแล้วไม่มีป่าไม้ แต่เราใช้คำใหญ่ๆเลยว่าป่าไม้ใกล้กรุงที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยสามารถสร้างป่าไม้ได้ซึ่งในการเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยผมก็มองเห็นว่าที่อื่นเขาทำไมมีป่าภาคกลางก็ต้องมีป่าได้โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้ำท่วม แต่มันไม่ได้ท่วมทั้งจังหวัดนะครับนั้นพื้นที่ที่มันเป็นที่ดอนที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นที่ดอนอยู่ก็ปลูกป่าลงไปนะครับแบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์ นะครับการใช้ให้มันเกิดมูลค่าสูงสุดในแผ่นดินนั้นๆครับ